สวัสดีครับผมวันนี้ผมมากับเจ้า KC Saxophone ซึ่งเป็น Curve Soprano นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นี่คือ 944 GL นะครับ วันนี้จะมาทำการรีวิวให้กับพี่ๆทุกท่านได้ฟังเสียงสดๆ จากเจ้า KC Saxophone 944 GL ที่เป็นประเภทของ Curve Soprano นั่นเองนะครับ ทรงเล็กจิ๋วแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าเสียงของเขาเนี่ยทรงพลังมากๆนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการเป่าสดๆให้พี่ๆทุกท่านได้ฟังกัน แต่ก่อนใดนะฮะให้พี่ๆได้ดูในเรื่องของรูปลักษณ์ภาพลักษณ์ของเขาก่อนนะครับว่า สวยงามขนาดไหนนะฮะในเรื่องของคุณภาพแน่นอนครับแบรนด์ KC Saxophone ของเราเนี่ยจัดเต็มในเรื่องของสเปคแน่นอนนะครับนวมนี่คือนวมจากอิตาลีนะครับและปุ่มมุกตรงนี้นะฮะที่เรากดกันเนี่ยนี่คือมุกแท้นะครับ ซึ่งหายากมากนะฮะในเรื่องของคุณภาพราคาประมาณนี้สำหรับราคาค่าตัวของ KC Saxophone 940 GL ที่เป็น Curve Soprano ตัวนี้นะครับมีราคาเพียง 28,500 บาทเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของสเปคอะไรตรงนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลไว้ให้พี่ๆได้อ่านกันวันนี้จะมาลองรีวิวเสียงสดๆให้พี่ๆทุกท่านได้ฟังกันนะครับจะให้เสียงอันทรงพลังมากน้อยเพียงใดเดี๋ยวให้พี่ๆทุกท่านได้ลองไปฟังดูเลยแล้วกันนะครับ